ครับกลับมาอีกช่วงของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับคุณบุรพาชมฟังครับ
มาในช่วงนี้นะครับก็มีนัดหมายพูดคุย
ครับ
กับอีกหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เร็วๆนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นธุรกิจที่ถือว่าอยู่ในกระแสคุณสุขใจครับทำเกี่ยวกับเครื่องมือการแพทย์นะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้มาสอบถามถึงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างทางธุรกิจนะครับแนวโน้ม
อือฮึ ครับ ครับ
ผลการงานในช่วงต่อจากนี้และที่สำคัญครับ
อือฮึ
ระดมทุนครั้งนี้ไปจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของเซนต์เมดนะครับได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
บริษัทเซนต์เมดจำกัดมหาชนตัวย่อหลักทรัพย์คือ SMD นะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนเวลาพูดถึงหุ้น IPO นะฮะเราก็คงต้องสอบถามไปถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อให้มันชดเชยกับราคาหุ้นที่มันมีพรีเมียมเมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ว่าจะทำกันได้อย่างไรแล้วก็ผู้ถือหุ้นนะฮะจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้มีนัดหมายกับทางดร.วิโรจน์ว
ครับนะฮะ
ขออภัยนะฮะดร.วิโรจน์
ครับ
วสุศุทธิกุลกาญนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง SMD ครับ
ครับวันนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับดร.วิโรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนะฮะเอาเบื้องต้นก่อนเลยฮะสำหรับตัวของเซนต์เมดนะฮะตัวนี้
ครับ
ธุรกิจเราของหลักๆคือเครื่องมือแพทย์เนี่ยตกลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับของเราฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็ รูปแบบธุรกิจของบริษัทนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็มีธุรกิจอยู่สองลักษณะนะครับผม
ครับ
รูปแบบแรกคือบริษัทก็จัดจำหน่ายนำเข้านะฮะนำเข้าเครื่องมือแพทย์มาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
มาจัดจำหน่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทยนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักของบริษัทนะครับ
อือฮึครับ
ส่วนที่สองก็เป็นธุรกิจบริการนะครับก็แยกออกเป็น3ส่วนนะครับ
อือฮึ ครับ
บริการส่วนที่หนึ่งก็คือบริการซ่อมบำรุงเครื่องมือแพทย์หรือว่าซ่อมสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ติดตั้งเครื่องมือแพทย์
อือฮึ
ตามเครื่องมือแพทย์ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ
ครับ
อันที่สองคือบริการให้เช่าเครื่องมือแพทย์นะครับ
อือฮึ
เราก็มีธุรกิจให้เช่าเครื่องมือแพทย์เนี่ยที่เรานำเข้ามาเนี่ยเช่าใช้3ปีถึง5ปีนะฮะทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนนะครับผม อันที่สามก็คือเป็น
ครับ
บริการ ตรวจการนอนหลับนะฮะโดยบริษัทมีศูนย์ตรวจการนอนหลับซึ่งร่วมทุนกับศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
อือฮึ
เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะฮะอันนี้เป็นลักษณะธุรกิจของบริษัทคร่าวๆครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจาก
อืม
ครับ ที่ผ่านมานี่โครงสร้างรายได้เนี่ยดูแล้วก็อาจจะหลักๆไปอยู่ที่การจัดจำหน่ายถูกเปล่าครับ ดร.ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อืมคิดเป็นประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าดูเบื้องต้น
ผมเข้าใจว่าโดยประมาณณตอนนี้ประมาณ 98% เนี่ยมาจากธุรกิจจัดจำหน่ายครับผม
อืมนะครับครับนะฮะ ดูแล้วเทรนด์ของธุรกิจนี้แน่นอนครับเป็นธุรกิจที่ตรงนี้ก็ in trend มากๆคือเครื่องมือแพทย์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยดูแล้ว
ครับ ครับ
ทิศทางของการเติบโตในธุรกิจนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วมันจะเติบโตยังไงได้บ้างครับ
ครับผม <coughs> หากว่าเราดูข้อมูลย้อนหลังจาก กระทรวงสาธารณสุขนะฮะว่างบประมาณด้าน สาธารณสุขเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ
อือฮึครับ
นะฮะงบประมาณเนี่ยนะก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละเกือบ 10% โดยประมาณ
อืมครับ
นะครับ ฉะนั้น ในภาพรวมแล้วเนี่ย ธุรกิจของเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันเติบโตอยู่แล้วถึงจะไม่มีโควิดก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันเติบโตขึ้นประมาณ10%ต่อปีทุกปีครับผม
ครับ อือฮึ อืมนะครับก็ดูแล้วก็ถ้าอันนี้คือแบบเติบโตแบบธรรมชาติเลยประมาณสัก10%ถูกเปล่าครับ
ครับผมครับผม
อืมนะครับครับครับ มาในส่วนของการระดมทุนกันบ้างฮะการระดมทุนด้วยการขาย
ครับ
IPO ในครั้งนี้ฮะหลักๆแล้วเนี่ยระดมทุนประมาณสักเท่าไหร่แล้วเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างครับ
ครับผมระดมทุนเท่าไหร่เนี่ยขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาก่อนว่า
ครับ
ระดมทุนเอาไปแล้วเนี่ยเอามาทำอะไรบ้างนะครับผม
อือฮึครับ
นะครับก็แยกออกเป็น4ส่วนนะครับเป็น4 ส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็คือจะเอาไปลงทุน สร้างศูนย์ตรวจการนอนหลับเพิ่มเติมนะครับซึ่งเดิมเนี่ย
ครับ
เรามีอยู่แล้ว1 ศูนย์นะฮะสามารถตรวจผู้ป่วยได้4คนนะคือมันมี4เตียง
อือฮึ
นะฮะ 1เตียงเนี่ยก็ตรวจได้1คนต่อคืนนะฮะ
ครับ อือฮึ
บริษัทก็จะนำไปขยายเตียงที่เดิมนะฮะอาจจะเป็น18เตียง12เตียงหรือ16เตียง ก็ตามแต่จำนวนคนไข้นะครับอันนี้คือส่วนที่1นะฮะ
อือฮึ
ทุก4เตียงเนี่ยจะลงทุนเพิ่มขึ้น15ล้านบาทโดยประมาณ นะทุก4 เตียงที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึครับ อือฮึครับ
หรือเราก็อาจจะไปเพิ่มที่โรงพยาบาล ABC ต่อไปแต่จะเน้นที่เป็นโรงเรียนแพทย์
อือฮึ
นะครับเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เป็นโรงเรียนแพทย์นะครับว่าง่ายนะครับผม
ครับ อือฮึ
อันนี้คือส่วนที่1
ครับ
ส่วนที่2ก็คือจะนำไปลงทุนกับธุรกิจ การเช่าเครื่องมือแพทย์เช่าใช้นะครับ
อือฮึครับ
เช่าใช้นะครับ
อือฮึ
ก็เปรียบเสมือนกับถ้าเราดูเนี่ย เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย นะเครื่องถ่ายเอกสารหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยปัจจุบันองค์กรใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อเครื่องถ่ายเอกสารกันแล้วไม่ซื้อคอมพิวเตอร์แต่จะเช่าใช้
อือฮึ ครับ
นะฮะ3 ปีก็ยกไปก็เอาเครื่องใหม่กลับมาก็เช่าใช้กันต่อไปนะครับทิศทางของเครื่องมือแพทย์ที่มีปริมาณมากๆเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ปริมาณการใช้งานมากๆทั่วทั้งโรงพยาบาลเนี่ยที่นะฮะ จะเป็นทิศทางแบบ manage ที่ศูนย์กลางก็คือเช่าใช้ไปเลยนะฮะ 3 ปีหรือ5ปีก็ยกเครื่องกลับไปนะฮะก็เช่าใหม่เพื่อให้มีเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยใช้อยู่ตลอดเวลานะครับการบำรุงรักษา
อือฮึ อือฮึครับ อือฮึครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องของบริษัทไปนะฮะโรงพยาบาลก็เหมาจ่ายไปเลยนะครับ อะไรอย่างนี้เหมือนกับการเช่าใช้คอมพิวเตอร์เป็นต้นนะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่2นะครับ
ครับ
ส่วนที่3ก็คือจะนำไปชำระ เงินกู้สถาบันการเงินนะครับอันนี้คือส่วนที่3นะครับ
อือฮึ
ส่วนที่4ก็คือจะเก็บไว้เป็นเงินทุนในการหมุนเวียนกิจการต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่บริษัทต้องใช้เงินสดในการสั่งซื้อสินค้ามากนะครับโดยช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิดเนี่ย จากเดิมที่บริษัทมีเงิน วงเงินเครดิตอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็บางโรงงานก็อาจจะลดเครดิตลงนะครับบางโรงงานก็อาจจะให้ชำระมัดจำ บางโรงงานก็ต้องซื้อสดอะไรเงี้ยหรือบางทีให้เครดิตก็จริงแต่ว่า วงเงินเครดิตเต็มอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าต้องซื้อสินค้าจำนวนมากก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับผม
อือฮึ
ครับครับ
โอเคการออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อทำ IPO ครั้งนี้ก็คือจะออกหุ้นมาอีก54 ล้านหุ้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
โอเคฉะนั้นก็ขณะนี้ยังไม่ได้เคาะราคาก็จึงยังไม่สามารถที่จะบอกถึงมูลค่าระดมทุนได้แต่นี้ไปดูแยกเป็นส่วนๆตามที่ทางดร.วิโรจน์ได้พูดถึงนั้นนะครับการชำระหนี้นี่ดูแล้วสัดส่วนมันจะเยอะไหมครับถ้าเทียบกับวัตถุประสงค์อื่นๆ
ใช่ครับ ครับผม ชำระเงินกู้ชำระเงินกู้ใช่ไหมครับขอโทษครับเมื่อกี้ผมได้ยินไม่ชัดครับผม
ฮะสำหรับการชำระเงินกู้นั้นเนี่ยนะฮะมันจะคิดสัดส่วนประมาณสักเท่าไหร่ครับมากกว่าวัตถุประสงค์อื่นๆจากการระดมทุนในครั้งนี้ไหมครับ
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยจะไม่เกิน 1/3ครับผม
อ๋อไม่เกิน1/3ของเงินที่จะได้มาทั้งหมดหรือว่าของหนี้ทั้งหมดฮะ
ไม่ของหนี้ทั้งหมดไม่ฮะของที่เงินที่จะได้มาทั้งหมดครับผม
อ๋อโอเคโอเคก็ไม่เกิน 33% นะโดยประมาณนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคโอเคฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าจะสรุปในเรื่องของราคาขายนะฮะแล้วก็แผนการขายนี่ได้ภายในช่วงประมาณ เมื่อไหร่ครับดร.วิโรจน์ครับ
คงภายในเดือนมิถุนายนครับผม
อืมมิถุนายนก็คือภายในเดือนนี้ถูกเปล่าครับ
ถูกต้องครับผม
อืมนะครับครับเอ๊ะตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากเบื้องต้นเนี่ยครับดูจากโพรไฟล์ของเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ ดูการเติบโตในแง่ของทั้งตัวรายได้และกำไรเนี่ยดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับตัวเลขที่ผ่านมาครับ
ครับผมก็โดยตัวเลขปีล่าสุดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็บริษัทก็
ครับ
มียอดขายอยู่ทั้งสิ้น660ล้านบาทโดยประมาณนะครับผม
ครับ
ก็มีกำไรอยู่ <coughs> กำไรสุทธิอยู่ประมาณ78ล้านบาทโดยประมาณครับผมสำหรับปีที่แล้วนะครับผม
ครับครับครับ
ครับผมก็โดยเฉลี่ยแล้วบริษัทก็เติบโตย้อนหลัง3ปีมาเนี่ยประมาณ
อืม
14% ทุกปีครับผม
อืม ครับถ้าดูแบบนี้ก็ต้องมองไปถึงข้างหน้าเหมือนกันนะครับว่าหลังจากโอเคละมีการระดมทุนมีการได้เงินทุนเข้ามาในแง่ของการ ไปเพิ่มในแง่ของการลงทุนต่างๆตรงนี้เนี่ยในแง่ของ
ครับ
มีวางเป้าไว้ยังไงไหมฮะว่าในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยทิศทางของ SMD เนี่ยจะไปยังไงบ้างครับ
ครับผมในหลักการแล้วเนี่ยบริษัทต้องการการเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืนนะครับ
อือฮึครับ
ในหลักการก่อนแล้วก็เราก็วางเป้าหมายการเติบโตไว้เนี่ยแต่ละปีเนี่ยประมาณ 15% โดยเฉลี่ยทุกปีนะฮะ
อือฮึ ครับ
การเติบโตแบบก้าวกระโดดเราคงจะข้ามไปนะครับเราคงจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ
อือฮึครับ อือฮึ
เราต้องการการเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืนนั้นโดยเฉลี่ยแล้วทุกปีเนี่ยจะเติบโตประมาณ 15% ตามแผนการที่วางไว้ครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจาก 15%เมื่อสักครู่ที่ดรบอกว่าถ้าดูในภาครัฐเนี่ยงบประมาณในแง่ของการจัดซื้ออะไรต่างๆที่อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยประมาณสัก10%แต่ของเราตั้งเป้าโตประมาณ 15%ก็เท่ากับว่ามันมีนอกเหนือจากนั้นไหมครับคุณดรครับ
ครับ คืออย่างนี้ฮะ ภาครัฐเนี่ยเอางี้เราย้อนกลับไปก่อนว่า ประเทศไทยเนี่ยส่งออกและนำเข้าเครื่องมือแพทย์เท่าไหร่ก่อนนะครับ
อือฮึ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยส่งออกเครื่องมือแพทย์เนี่ย
ครับ
170,000 ล้านนะครับนำเข้าเครื่องมือแพทย์
อือฮึ
80,000 ล้าน
อือฮึครับ
นะฮะ ทีนี้อาจจะฟังดูงงก่อนนะฮะว่าทำไมส่งออกเนี่ยมันมากกว่านำเข้าแต่ขอข้ามไปก่อนนะฮะแต่
อือฮึ ครับ
อือฮึ
ส่งออกเนี่ยประมาณ 170,000 ล้านนำเข้าเนี่ยประมาณเกือบ 80,000 ล้านนะครับ ก็แสดงว่าอันนี้บริษัทเซนเมดเนี่ยดำเนินการจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์แสดงว่าเค้กทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ 80,000 ล้าน
อืมครับ
นะครับ มันมีอยู่ 80,000 ล้านนะครับมันมีอยู่ 80,000 ล้าน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเติบโตทุก 10% ทุกปีเนี่ยก็คือเดี๋ยว 80,000 ก็เป็น 88,000 ใช่ไหมครับ
อือฮึ
88,000 ก็เป็นเกือบ 90,000 กว่าใช่ไหมครับเกือบใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
ทีนี้อันนี้คือการเติบโตเค้กมันก็ใหญ่ขึ้น 10% ทุกปีทุกปีทุกปีใช่ไหมครับโดยเฉลี่ย
อืมครับ
ทีนี้เซนเมดต้องการเติบโตขึ้น 15% เฮ้ยของเรามัน base อยู่ที่660 ล้าน ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดบอก 15% สมมุติว่า 15% สมมติคิดเร็วๆแล้วกันนะฮะมันก็ประมาณสัก750ประมาณมันก็สัก900กว่าล้านใช่ไหมครับต่อมา
อือฮึครับ
โดยเฉลี่ยนะฮะพูดโดยเฉลี่ย
อือฮึ
ไอ้สัดส่วนตรงเนี้ย
ครับ
มันไม่ได้มากอย่าง significant
อือฮึ
เมื่อเทียบกับเค้กที่ใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็ไปกิน
อืม
market share เพิ่มขึ้นสัก 1% 2% เป็นต้นเราก็จะได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับผม
อืม อืมนะครับก็คือภาพใหญ่มันโต 10%โดยรวมคือภาพใหญ่แต่ของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แน่นอนครับของเรานี่ 15%อาจจะเป็นแค่เล็กๆของในส่วนของภาพใหญ่ที่โต 10%ถูกเปล่าครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าฐานของเราเล็กนะฮะถูกไหมฮะของเรา 660ใช่ไหมครับ
ครับอือฮึ ครับ
660เนี่ยคูณ 1.15 ก็คือเพิ่มขึ้น 15% ทุกปีเนี่ย
อือฮึ
มันเล็กมากเมื่อเทียบกับ 80,000 ล้านที่มันเป็นเค้กใหญ่อยู่เพิ่มขึ้น 10% เป็น 88,000 ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเพิ่มขึ้นไปเกือบแสนล้านใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะดังนั้นการที่เราเพิ่มขึ้น
ครับ
15% เมื่อเทียบกับรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% เนี่ยของเรายังถือว่าน้อย
อือฮึครับ
ด้วยซ้ำครับผมแต่เราต้องการการเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืนครับผม
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางในแง่ของ3-5 ปีข้างหน้าในแง่หลังจากที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์มานั่นเองนะครับ
ครับผม
ครับครับเอาละครับดร
ครับดรวิโรจน์ครับขอบพระคุณนะครับขอให้โชคดีในวันเทรดนะครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะดร.วิโรจน์ วสุศุทธิกุลกาญนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเซนเมดจำกัดมหาชนหรือว่า SMD นั่นเองฮะก็เป็นหุ้นน้องใหม่นะรอภายในเดือนนี้ฮะเรื่องของราคาฮะก็คงจะเคาะกันมาแล้วก็เรื่องของไทม์ไลน์ในแง่ของการจองซื้อก็คงจะชัดเจนภายในเดือนนี้เช่นกันนะครับ